สวัสดี
ค่ะ
ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
และ สัป
สัปดาห์นี้
นะเราสองคนก็จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อ่า
อ่ะการปฏิบัติตน
การปฏิบัติตนอ่าทางสายกลาง
ค่ะ อ่า
รู้ตนพอประมาณมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
ค่ะ มีความรู้นะคะ รอบรู้รอบอ่ารอบคอบนะคะระมัดระวังนะคะ
อ่
มีภูมิคุ้มกันในการอ่ะอ่าทำปฏิบัติตนนะคะ
ค่ะ
กับคุณธรรมนะคะ ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็ขยันอดทนสติปัญญาแบ่งปันค่ะ
แล้วก็
อ้าวนำไปสู่อะไรคะคุณนวย
นำไปสู่ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม
อ่า ค่ะ
อ่าสมดุลพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อ่า
ต่อไปนะคะเราก็จะมีอะไรคะข้าว
อ่า ข้าว
เมล็ดข้าวเปลือกนะคะ
อ่าเมล็ดข้าวเปลือก
ที่พระองค์นะคะ
อ่า
พ่อหลวงของเรานะคะ
พระราชทาน
ได้พระราชทานมา
อ่าใช่
ให้กับราษฎรนะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อมาเป็นขวัญสิริมงคลกับอ่า
อ่า ใช่ ค่ะ
ชาวนานะคะ
ใช่ค่ะ
ได้นำไปปลูกในนาข้าวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงคะคุณนวยได้ผลผลิตออกมา
ได้ข้าวออกมาแล้วค่ะเนี่ยข้าวนะคะ
อ่า
อ่าแล้วอ่าข้าวเราก็เอามากินมารับประทาน
ใช่
กันในครัวเรือน แล้วถ้ามีมากเราก็ไปขาย
ค่ะ
แล้วยังมีอะไรอีกคะคุณฝน
เลี้ยงสัตว์ค่ะ
อ่าเลี้ยง
สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ
อ่ามี
เลี้ยงเป็ดและก็ไก่ แล้วก็ออกไข่มาอย่างนี้นะคะ
อ่าได้ไข่ไก่ไข่
ไข่เป็ด
ค่ะ
แล้วเราก็นำไปขายและบริโภคได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำมาทำ
ถ้ามีมาก เราก็มาทำไข่เค็มได้ค่ะคุณฝน
ค่ะ เป็นการถนอมอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ
คลิปหน้าเดี๋ยวคุณครูจะทำไข่เค็มให้เด็กๆดูอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งหนีไปไหนติดตามด้วยนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่าแล้วเราก็สามารถทำอะไรได้อีกคุณครูเศรษฐกิจพอเพียง
แล้ว ของเราก็ยังมีกล้วย มีมะพร้าว มีแตงโม
แตงโมนะคะ
อ่าค่ะอ่า
แล้วกล้วยอ่ะเราทำอะไรได้คะ
อ่าเราสามารถถนอมอาหารโดยด้วยการไปทำกล้วยตาก
กล้วยตากใช่ไหมคะ
อ่าโดยการไปทำ
กล้วยตากนะคะหรือกล้วยฉาบก็ได้
อ่า อ่าใช่ค่ะ
นะคะ
อ่า
แล้วเราก็ยังมีอะไรอีกคะคุณนวยผักปลอดสาร
ผักปลอดสารพิษนะคะอ่าเราก็ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยซื้ออะไร เราใช้ไอ้มูลสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ย
เอามาทำเป็นปุ๋ยใช่ไหมคะผักก็เจริญงอกงาม
ใช่ค่ะ
แล้วคนสมัยก่อนนี้ที่เขาทำนากันนะคะเขาจะใช้อะไรคะอุปกรณ์คุณครูนวย
อ่า เขาใช้แอกในการไปเทียม
แอกในการเทียมวัวเทียมควายเพื่อไถนา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลูกข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
เออ
อ่าสัปดาห์นี้เป็นไงดี
อ่า สัปดาห์นี้ก็
เวลาก็จะหมดแล้ว
ใช่ค่ะเราก็จบแค่นี้นะคะ อย่าลืมครูฝนบอกเด็กที่อย่าลืมติดต่อสัป
อยากอยากอย่าลืมติดตามไข่เค็มนะคะ ของสัปดาห์หน้านะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย